ทำอะไรแบบนั้นน่ะ โอ้ สร้างบ้านให้ไดโนเสาร์อยู่สิ สร้างบ้านให้ไดโนเสาร์อยู่สิ สร้างบ้านให้ไดโนเสาร์อยู่ กินไม่ได้ กินไม่ได้สกปรก ว้าว ว้าว เหรอ ดูสีหน้าคนเล่น ทำไมไม่เอาแมคโครเอ่อแมคโครที่ตักตักดินตักล่ะ ใช้มือใช้มือตักทำไมล่ะ เดี๋ยวมือสกปรกหมดสิ ไหนมือสกปรกยัง สกปรกแล้วแอะ อืม แล้วเราสร้างบ้านให้ไดโนเสาร์อยู่ ไดโนเสาร์ไม่มีบ้านอยู่ เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวฝนอ๋อไดโนเสาร์ไม่มีบ้านอยู่นะ เดี๋ยวฝนตกนะ ไดโนเสาร์หนาวๆนะ อืม ไม่มีบ้านให้ไดโนเสาร์อยู่อ่ะ เหรอโอ้ซ้อนกันอะไดโนเสาร์ซ้อนกันแล้ว เร็วขับรถหนีเลยเร็ว ปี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  ปีปี เบี้ยวว้าไดโนเสาร์ตายเลย
ไ
เออตาย
ดูดู
โอ้ฝนตกนะ ไม่มีบ้านให้ไดโนเสาร์อยู่ เดี๋ยวฝนตกนะโอ้หนาวโอ้หนาวหนาว โอ้เร็ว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 สร้างบ้านให้ไดโนเสาร์อยู่กัน อืม อุ้ย ปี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 ลูกกัปตันดูนู่นดูนกนกมาเยอะๆตรงนู้นน่ะ ว้าทำไมนกมาเยอะจังใหญ่อย่าวิ่งไปอย่าวิ่งไปอย่าวิ่งไป ตันตันรถ กลับมาเลยเร็วกลับมาสร้างบ้านให้ไดโนเสาร์อยู่ อืมฟรีฟรีฟรีเดี๋ยวฝนมันตกนะ แล้วสร้างบ้านให้ไดโนเสาร์อยู่ก่อน อย่าวิ่งไปเดี๋ยวรถรถมา ระวังรถสิอย่าวิ่งไปสิเอาปี๊ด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  ขับรถไปเลย รถ รถกี่อัน อ๋อรถใหญ่ๆ อะไรเนี่ย